สวัสดีครับ พบกับ rareboiis City ครั้งนี้เราจะมาพูดถึง Bard หนึ่งในคลาสที่ผมชอบที่สุดใน Dungeons and Dragons พอรวมตัวกันกับ Rogue พวกเขาจะกลายเป็นขุมพลังหลักให้กับเรื่องบ้าๆบอๆมากมายใน d&d เลยล่ะ เพราะพวกเขาใช้ charisma เป็นหลัก มันเลยง่ายมากที่จะสร้างนักผจญภัยจอมลวงโลกที่ก้าวผ่านอุปสรรคด้วยดนตรี คำพูดและเวทมนต์ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนะ คุณสามารถพึ่งพาพวกเขาในฐานะ Jack of all trades ที่จะคอยเสริมจุดอ่อนให้กับทีมได้ ดังนั้นก็อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ เพราะเราจะพูดถึงรายละเอียดหลังจากที่ไปดูintro สวยๆกัน จากการเป็นนักแสดงที่เดินทางไปทั่วทำให้ Bard มีความสามารถครอบคลุมหลากหลาย รวมไปถึงความรู้ การต่อสู้ ความกล้าหาญและเวทมนต์ พวกเขาทำได้ทุกอย่าง แต่ก็อย่างละนิดละหน่อยนั่นแหละ ไม่เหมือนคลาสที่เน้นหนักทางด้านเหล่านั้นหรอก แต่พวกเขาก็ยังทำสิ่งเหล่านั้นได้ดีนะ และสิ่งหนึ่งที่พวกเขาทำได้ดีมากคือการขัดขวางศัตรูและเสริมพลังให้พรรคพวก ด้วยการใช้เวทมนต์และแรงบันดาลใจ อาวุธที่ทรงพลังที่สุดสำหรับ Bard ก็คือพรรคพวกนั่นเอง Bard ใน Player's Handbook จะมี สอง Archetype College of Lore เป็น Bard ที่เน้นด้านเวทมนต์และ skills มากกว่า ส่วน College of Valor จะเน้นด้านการต่อสู้มากกว่า ความครบเครื่องเหล่านี้ทำให้ผู้เล่นสามารถปรับ Bard ของพวกเขาให้เก่งกาจในด้านใดด้านหนึ่งได้ ไม่ว่าจะด้านการป้องกันหรือการสร้างความเสียหายก็ตาม พวกเขาเจิดจรัสนอกการต่อสู้ จากการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม เสริมด้วยเวทมนต์ มันทำให้พวกเขากลายเป็นจอมพลังในการพูดคุยเลยแหละ อย่าลืมว่าเขาก็เป็น spellcaster เต็มตัวเหมือนกัน อย่าลืมความหลากหลายของเวทมนต์ไปซะล่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบตัวที่สร้างนะ พวกเขาก็เก่งในด้านการสำรวจได้เหมือนกัน จริงๆ แล้วโลกนี้ก็เหมือนสวนหลังบ้านของ Bard นั่นแหละ พวกเขาเป็นคลาสเดียวที่เลือกได้ทุก skill เรามาดูรายละเอียดพื้นฐานกันเลยดีกว่า Hit Dice ของ Bard คือ ดี แปด คือกลางๆ ไม่เยอะไม่น้อย ถ้าไม่นับ Modifier ใดๆ พวกเขาจะเริ่มต้นที่ แปด Hit Point และได้เพิ่มอีกเลเวลละ ห้า Hit Point พวกเขาเชี่ยวชาญในการใช้เกราะเบา Simple Weapon Martial Weapon บางชิ้น และเครื่องดนตรี สาม ชนิด แต่ขึ้นอยู่กับ Archetype ที่เลือกตอนเลเวล สาม พวกเขาอาจจะเชี่ยวชาญมากกว่านี้เช่น Bard College of Valor จะเชี่ยวชาญการใช้เกราะกลาง โล่ และ Martial Weapon Saving Throws ของพวกเขาคือ Dexterity และ Charisma พวกเขาจะต้านทานเวทบางอย่าง หรือการสร้างความเสียหายแบบวงกว้างได้ดี อย่างเช่นท่าพ่นไฟของมังกรแดง เวท Lightning Bolt หรือเวท Banishment Bard เป็นคลาสเดียวที่สามารถเลือก skill อะไรก็ได้ แถมเลือกได้ถึง สาม อัน นี่แหละทำให้คุณสามารถสร้าง Bard แบบไหนยังไงก็ได้ แถมที่เลเวล สาม ถ้าคุณเลือก College of Lore คุณจะได้เพิ่มอีก สาม Skills รวมเป็น หก เลยนะ ผมเข้าใจว่ามันมี Skills ให้เลือกเยอะมาก แต่ทำให้ตัดสินใจลำบาก ผมจะแนะนำให้เลือก skill ที่ใช้ค่า Charisma ไว้นิดหน่อย เพราะฟีเจอร์ส่วนใหญ่ของ Bard จะใช้ค่า Charisma เป็นหลัก นอกจากนั้นก็ตามใจชอบเลย ในฐานะที่เป็น Spellcaster เต็มตัว ทำให้ Bard ร่ายเวทได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่ง พวกเขาใช้ Charisma เป็น Spellcasting Ability ส่วนระบบการร่ายเวทของ Bard นั้นเข้าใจง่าย เริ่มต้นพวกเขาจะรู้ Cantrip สอง บท และรู้เวทอีก สี่ บทจาก Spell List ของพวกเขา ตอน Level Up ให้ดูคอลัมน์ Spell Known ในตารางของคลาส Bard เพื่อดูว่าจำนวนเวทที่พวกเขารู้เพิ่มขึ้นหรือไม่ ถ้าเพิ่มพวกเขาจะจำเวทเพิ่มได้จาก Spell List ของพวกเขา ที่บางเลเวลจะสามารถจำ spell จาก Spell List ของคลาสอื่นได้ด้วยนะ แต่ไม่ว่าจะจำเวทใหม่ได้หรือไม่ พวกเขาสามารถเปลี่ยนเวทที่เขาจำอยู่เป็นเวทบทอื่นได้ใน Spell List ของ Bard เองได้ และเหมือนปกติทุกเวทที่รู้จะต้องมี Spell Slot ที่เลเวลเท่ากัน หรือง่ายๆก็คือจะต้องสามารถร่ายเวทนั้นได้ถึงจะจดจำได้นะ Bard ไม่ได้รู้เวทหลายบทนัก แต่พวกเขาเตรียมเวทที่พวกเขารู้ไว้ตลอดเวลา ก็จะง่ายขึ้นสำหรับพวกเขาแหละ ลองย้อนกลับไปดูวิดีโอ Class Feature and Spell Casting ได้นะ ถ้าคุณต้องการทบทวนเรื่องเวทมนต์อีกที พวกเขาสามารถร่ายเวทแบบ Ritual ได้ตราบใดที่เขารู้เวทเหล่านั้น และพวกเขาใช้เครื่องดนตรีเป็น Spell Casting Focus ที่เลเวลหนึ่งพวกเขาจะได้ฟีเจอร์ที่บ่งบอกตัวตนของพวกเขา Bardic Inspiration ด้วย Bonus Action พวกเขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นในระยะ หกสิบ ฟุต คนที่เป็นเป้าหมายจะได้รับลูกเต๋า Bardic Inspiration หนึ่ง ดี หก และภายในระยะเวลา สิบ นาที พวกเขาสามารถใช้ลูกเต๋าลูกนี้ไปทอยเสริมกับ Ability Check Saving Throw หรือ Attack Roll ได้ แต่ว่าเป้าหมายจะต้องได้ยินสิ่งที่ Bard พูดนะ ถึงจะเกิดผลได้ และพวกเขาสามารถมีเต๋านี้ได้เพียงครั้งละหนึ่งลูกเท่านั้น ฟีเจอร์นี้สามารถใช้หลังจากเห็นหน้าเต๋าที่ทอยแล้วได้ แต่ต้องก่อนที่ ดี เอ็ม จะประกาศผลของการทอยนั้น Bard สามารถใช้ความสามารถนี้ได้เท่ากับจำนวน Charisma Modifier ของพวกเขา ต่ำสุดที่ หนึ่ง และจะได้คืนทั้งหมดหลังจากจบการ long rest ที่เลเวลหลังๆ ลูกเต๋าจะขนาดใหญ่ขึ้น ที่เลเวลสอง Bard จะได้ Jack of All Trades ที่จะบวกครึ่งหนึ่งของ Proficiency Bonus ปัดลง เข้าไปใน Ability Check อะไรก็ตามที่ยังไม่ได้บวก Proficiency เข้าไป ฟังดีๆนะ อะไรก็ได้หมายความว่าคุณสามารถบวกครึ่งหนึ่งของ Proficiency เข้าไปใน Initiative Check หรือ Ability Check จากการร่ายเวท Counter Spell ก็ได้ Song of Rest ทำให้ Bard เล่นบทเพลงหรือกล่าวบทกวีเพื่อปลอบโยนพรรคพวกในช่วงการ short rest ได้ทำให้เพื่อนๆทุกคนรวมถึงตัว Bard เองฟื้นฟู hit point เพิ่ม หนึ่ง ดี หก ถ้าพวกเขาตัดสินใจที่จะใช้ hit dice เพื่อฟื้นฟูเลือด แต่ไม่ว่าจะใช้ hit dice กี่ครั้งกี่ลูก Song of Rest ก็จะเกิดผลแค่ครั้งเดียวนะ เช่นกันขนาดของเต๋าจะใหญ่ขึ้นตอนเลเวลหลังๆ เลเวลสาม Bard จะได้ Expertise เหมือนกับ Expertise ของ Rogue นั่นแหละ พวกเขาจะต้องเลือก สอง Skills ที่เชี่ยวชาญอยู่แล้ว และเพิ่มค่าความเชี่ยวชาญอีกเท่าตัว เช่น ถ้าเขามี Proficiency บวก สี่ ที่เลเวลเก้า skill ที่เลือกจะกลายเป็นบวก แปด จาก Proficiency Bonus แทน ความแตกต่างเพียงอย่างเดียว คือพวกเขาเลือก Thieves Tools ไม่ได้ ที่เลเวลนี้พวกเขาจะต้องเลือก Bard College หรือ Archetype นั่นแหละ สำหรับวิดีโอนี้ผมจะเลือก College of Lore ซึ่งจะทำให้สามารถเลือกเชี่ยวชาญ Skills ได้เพิ่มอีก สาม Skills และได้ Cutting Words นี่เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ผมชอบที่สุดของ Bard เลยนะ มันคือการใช้ Reaction เพื่อรบกวนคนอื่นที่เรามองเห็นในระยะ หกสิบ ฟุต Bard สามารถใช้ Bardic Inspiration ตอนที่เป้าหมายทำ Attack Roll Ability Check หรือ Damage Roll เพื่อลดผลลัพธ์ตามหน้าเต๋าของ Bardic Inspiration ได้ แต่ฟีเจอร์นี้จะไม่เกิดผลถ้าเป้าหมายไม่ได้ยินเรา หรือไม่สามารถโดน charm ได้ ฟีเจอร์นี้ใช้หลังการทอย ดี ยี่สิบ แต่ก่อนที่ DM จะประกาศผลลัพธ์ เหมือน Bardic Inspiration นั่นแหละ แน่นอนว่ามันใช้ง่ายกว่ามาก ถ้า DM ทอยหน้าเต๋าให้คุณเห็นเหมือนผม แต่ถ้าพวกเขาทอยหลัง DM Screen คุณอาจจะลองถามให้เขาบอกใบ้คุณสักหน่อย และ Bard จะได้ Spell Slot Level สอง สามารถใช้ร่ายเวทอย่าง Shatter ได้ ที่ Level สี่ Ability Score Improvement ครั้งที่ หนึ่ง และจะเรียนรู้ Cantrip เพิ่มขึ้น หนึ่ง บทรวมเป็น สาม Level ห้า เต๋า Bardic Inspiration เปลี่ยนเป็น ดี แปด และ Cantrip ของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้น สร้างความเสียหายเป็น สอง เท่า ได้ฟีเจอร์ Font of Inspiration ที่จะฟื้นฟู Bardic Inspiration กลับมาทั้งหมดหลังจากการ Short Rest มันอาจจะดูไม่เยอะ แต่นี่ก็เป็นการพัฒนาที่สำคัญมาก มันทำให้ Bard สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ตลอดวัน แถมยังได้ Spell Level สาม ที่เอาไว้ร่ายเวทอย่าง Hypnotic Pattern ที่ Level หก จะได้ Counter Charm เป็นการใช้การแสดงขัดขวางผลลัพธ์บางอย่างที่มีอิทธิพลต่อจิตใจ ซึ่งมีผลจนถึงจบ turn ถัดไปของ Bard ในช่วงเวลานี้ เพื่อนๆในระยะ สามสิบ ฟุต รวมถึงตัว Bard เองจะได้ Advantage ในการต้านทานผลที่ทำให้ Frighten หรือ Charm มันฟังดูเฉพาะเจาะจงมากเลยก็จริง แต่มันดีมากเลยถ้าพวกคุณกำลังจะไปเจอกับมังกรที่สามารถคำรามให้พวกคุณกลัวได้ตลอดเวลา College of Lore จะได้ Additional Magical Secret ที่จะทำให้สามารถเรียนรู้เวทเพิ่ม สอง บท จะเป็น Cantrip หรือเวทเลเวล หนึ่งถึงสาม จากคลาสไหนก็ได้ ซึ่งจะนับเป็นเวทของ Bard ใช้ Charisma เป็น Spell Casting Ability ซึ่งจะแตกต่างจาก Magical Secret ตามปกตินิดหน่อย เพราะมันเป็นของ Archetype โดยเฉพาะนะเวท สอง บทนี้ไม่นับรวมใน Spell Known ด้วยนะ เวท สอง บทนี้สามารถเปลี่ยนกับ Bard Spell ได้ตามปกติตอน Level Up แต่ไม่สามารถเปลี่ยนกับเวทจากคลาสอื่นได้นะ มันเอาไว้สำหรับเวลาต้องการสร้างความเสียหายมากขึ้นจาก Cantrip ที่แข็งแกร่ง หรืออยากจะระเบิดล้างผลาญด้วย Fireball จาก Spell List ของคลาสอื่นๆ แต่อย่าให้ผมตัดสินใจแทนคุณเลยนะ เลเวล เจ็ด พวกเขาจะได้ Spell Slot Level สี่ และรู้เวท Level สี่ อย่าง Greater Invisibility ได้ Level แปด Ability Score Improvement ครั้งที่ สอง Level เก้า เต๋า Song of Rest เปลี่ยนเป็น ดี แปด และจะเรียนเวท Level ห้า อย่าง Geas ได้ ที่ Level สิบ เต๋า Bardic Inspiration จะเปลี่ยนอีกรอบ คราวนี้เป็น ดี สิบ และจะสามารถเลือก Skills ที่เป็น Expertise ได้อีก สอง Skills ได้ฟีเจอร์ Magical Secret คล้ายๆกับ Additional Magical Secret Bard จะสามารถเลือกเวทเพิ่ม สอง บท จะเป็น Cantrip หรือ Spell Level ก็ได้ แต่คราวนี้เลือกได้ตั้งแต่เลเวล หนึ่ง ถึงเลเวล ห้า และเวท สอง บทนี้นับรวมใน Spell Known ของ Bard ตามปกตินะ ดังนั้นอย่าเผลอไปเลือกเพิ่ม สอง จากของ Bard กับ สอง จากของคลาสอื่นรวมเป็น สี่ ล่ะ คุณได้เวท สอง บทจากคลาสไหนก็ได้แค่นั้น แต่นี่เป็นจุดที่ Bard เริ่มจะเจ๋ง โดยการเลือกเวทเฉพาะตัวของ Paladin หรือ Ranger ที่ปกติได้ตอนเลเวล สิบเจ็ด มาใช้ก่อน ยินดีด้วย DM ของคุณน่าจะเริ่มคิดหนักเกี่ยวกับตัวคุณแล้วแหละ เลเวล สิบเอ็ด Cantrip แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง และสร้างความเสียหายเป็น สาม เท่า และสามารถร่ายเวทเลเวล หก อย่าง Otto's Irresistible Dance ได้ เลเวล สิบสอง Ability Score Improvement ครั้งที่ สาม ที่เลเวลนี้จำนวนเวทของ Bard จะไม่เพิ่มขึ้น แต่ยังสามารถเปลี่ยนเวทที่รู้ได้อยู่นะ เลเวล สิบสาม เต๋า Song of Rest เพิ่มขนาดเป็น ดี สิบ และสามารถร่ายเวทเลเวล เจ็ด อย่าง Project Image ได้ เลเวล สิบสี่ จะสามารถเรียนเวทเพิ่มได้ สอง บทจาก Magical Secret แถมครั้งนี้ได้ถึงเวทเลเวล เจ็ด College of Lore จะได้ฟีเจอร์สุดเจ๋งอย่าง Peerless Skill ที่ทำให้สามารถใช้ Bardic Inspiration ในการเพิ่มหน้าเต๋าตอนที่ตัวเองทำ Ability Check ได้ รวมกับ Expertise ก็ไม่มีอะไรมาหยุดพวกเขาได้แล้ว แน่นอนว่าสามารถใช้กับ Counter Spell หรือ Initiative ได้ด้วยนะ เลเวล สิบห้า เต๋า Bardic Inspiration มาถึงจุดสูงสุดที่ ดี สิบสอง แล้ว และยังสามารถร่ายเวทเลเวล แปด อย่าง Glibness ได้ เลเวล สิบหก Ability Score Improvement ครั้งที่ สี่ และไม่รู้เวทเพิ่ม แต่ก็ยังสามารถเปลี่ยนเวทที่รู้ได้อยู่นะ เลเวล สิบเจ็ด มาถึง Epic Tier แล้ว Song of Rest จะเพิ่มขนาดเต๋าเป็น ดี สิบสอง Cantrip จะสร้างความเสียหายถึง สี่ เท่า และยังสามารถร่ายเวทเลเวล เก้า อย่าง Power Word Kill ได้ เลเวล สิบแปด เวทจาก Magical Secret อีก สอง บท ซึ่งคราวนี้สามารถรู้ได้ถึงเวทเลเวล เก้า เลยนะ และหลังจากนี้จำนวนเวทของ Bard จะไม่เพิ่มขึ้นแล้ว สามารถทำได้แค่เปลี่ยนเวทเท่านั้น เลเวล สิบเก้า Ability Score Improvement ครั้งที่ ห้า และท้ายที่สุดที่เลเวล ยี่สิบ พวกเขาจะได้ Superior Inspiration เมื่อพวกเขาทอย Initiative ในขณะที่ไม่มี Bardic Inspiration เหลือเลย พวกเขาจะฟื้นฟูมา หนึ่ง ลูก เอาจริงๆ ผมคิดว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ดูอ่อนแอไปหน่อยสำหรับเลเวล ยี่สิบ ยกเว้นแต่คุณจะเล่นแคมเปญที่เจอการต่อสู้ติดๆกันมาเยอะมากๆ จนไม่ได้พัก ส่วนมากตรงจุดนี้ผมแนะนำให้ Multi-Class มากกว่า และนั่นคือทั้ง ยี่สิบ เลเวลของ Bard อย่างที่เรารู้ Archetype ของ Bard มี สอง อย่าง คือ College of Lore และ Valor Lore Bard จะได้ Additional Magical Secret และฟีเจอร์ที่ช่วยเสริมการผจญภัยและอรรถประโยชน์ต่างๆ ส่วนด้าน Valor Bard จะแข็งแกร่งกว่าจากความเชี่ยวชาญในการใช้เกราะและโล่ และทำให้รับความเสียหายได้ดีกว่า ทั้งสองแบบมีประโยชน์ที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับรูปแบบปาร์ตี้ของพวกคุณ ไม่ว่าจะ Archetype ไหนก็สามารถปกปิดจุดอ่อนของปาร์ตี้ได้ทั้งนั้น แต่ส่วนตัวผมชอบ Lore Bard มากกว่านะ ตามปกติแล้ว Bard ในช่วงต้นจะอ่อนแอ สร้างความเสียหายได้น้อย และความเชี่ยวชาญในสกิลต่างๆ ก็ยังไม่เห็นผลที่แตกต่างชัดเจนมากนัก แต่ยิ่ง level up พวกเขาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างหนึ่งที่พวกเขาทำได้ดีแน่ๆ คือการใช้เวทมนต์ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมและขัดขวางศัตรู แต่บางทีมันอาจทำให้การต่อสู้น่าเบื่อไปเลยถ้า ดี เอ็ม ให้พวกคุณนั่งแทงคนนอนทีละคน ถ้าผมเป็น ดี เอ็ม และเห็นผลแพ้ชนะอยู่ชัดๆแล้ว ผมจะจบการต่อสู้ทันทีให้ศัตรูยอมแพ้ หรือให้ผู้เล่นตัดสินชะตาพวกมันซะ แทนที่จะนั่งทอยเต๋ากันอีกครึ่งชั่วโมงเพื่อจัดการศัตรูที่สู้ไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นลองปรึกษากับ ดี เอ็ม ของคุณดู ว่าจะจบการต่อสู้นี้เลยได้ไหม พวกเขาอาจจะไม่ให้ แต่ใครจะรู้ล่ะ บางที ดี เอ็ม ที่แสนชาญฉลาดอาจจะมีเซอร์ไพรส์เตรียมไว้ให้คุณก็ได้ Bard multiclass ได้ดีกับหลาย ๆ คลาสเขาหลากหลายมากขึ้นขึ้นอยู่กับรูปแบบที่คุณสร้างมา ถ้าคุณต้องการความอเนกประสงค์และการเอาชีวิตรอดที่มากขึ้น ผมจะแนะนำให้ Multiclass Lore Bard เข้ากับ Cleric เพื่อ Armor Proficiency และ Cantrip สุดเจ๋งอย่าง Guidance ที่จะเพิ่ม Ability Check คู่กับ Bardic Inspiration ได้อีก ถ้าผมอยากได้มือสอยระยะไกล ผมจะเลือก Fighter มาสักหนึ่งเลเวลเพื่อเอา Archery Fighting Style Armor Proficiency และใช้ Magical Secret เลือกเวทของ Ranger อย่าง Swift Quiver จะได้โจมตีได้ถึง สี่ ทีต่อ turn สูตรการผสมคลาสมันไม่มีที่สิ้นสุด คุณสามารถแชร์สูตรแบบที่คุณชอบไว้ในคอมเมนต์ได้นะ คนอื่นๆจะได้เข้ามาช่วยกันดูได้ คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับคนเล่น Bard ในขณะที่ Bard สนับสนุนเพื่อนๆได้ดีมาก ผู้เล่นบางคนกลับไม่ชอบความช่วยเหลือ และชอบเล่นตัวละครแบบหมาป่าเดียวดายพวกเขาอาจจะรู้สึกว่า Bard พยายามควบคุมพวกเขาและจะไม่ชอบแน่ๆ ดังนั้นคุณจะต้องรู้จักกาลเทศะต่อทุกคนบนโต๊ะด้วย และนั่นแหละครับ ขอบคุณที่ดูวิดีโอ Bard Class Guide นะครับ ถ้ามีอะไรที่คุณไม่เข้าใจ คุณสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอชุด วิธีการเล่น Dungeons and Dragons หรือถามในคอมเมนต์ได้เสมอ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง พวกเรามีเพจ Facebook ชื่อเดียวกันแล้ว ไปกดไลค์กันได้ และผมจะขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน ถ้าคุณชอบงานของผม สนับสนุนพวกเราได้ตามช่องทางใน description สำหรับวันนี้พอแค่นี้ สวัสดีครับ ขอขอบคุณคลิปจาก Don't Stop Thinking.